ลำไยคริสตัลคือผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่ารับประทาน และที่สวนป้าสายหยุดแห่งนี้นะคะ กำลังเปิดให้ลูกค้าและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมสวนได้กินฟรี ที่สวนลำไยคริสตัลหมู่ที่ 1 ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนายง จังหวัดตรังนะคะ นางสายหยุด จันทร์สว่าง หรือป้าสายหยุด อายุ 63 ปีนะคะ เกษตรกรที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการนะคะ หันมาปลูกลำไยคริสตัลผสมผสานกับพืชชนิดอื่นๆด้วยนะคะ โดยปลูกมาตั้งแต่ปี 2564 สำหรับลำไยคริสตัลนะคะ มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ด้วยกัน โดยในปีนี้นะคะ ป้าสายหยุดมีไอเดียเปิดสวนลำไยคริสตัลให้กินฟรีไม่อั้น ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและเกษตรกรที่ไม่เคยทานลองทานดู ซึ่งหากใครติดใจในรสชาตินะคะ ป้าสายหยุดก็จะแบ่งขายให้ในราคาแบบลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบและถูกใจต่อลูกค้าและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมสวนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนต่างบอกว่าอร่อยและชอบ มีความสุขที่ได้เข้ามาชมสวนลำไยคริสตัลแห่งนี้นะคะ พร้อมกับเซลฟี่กันอย่างมีความสุข และสำหรับในปีนี้นะคะ ทราบว่าลำไยคริสตัลออกลูกก่อนกำหนด 400 ต้น เนื่องจากสภาพอากาศดินและน้ำดี ตกเฉลี่ยต้นละไม่ต่ำกว่า 20-30 กิโลกรัมเลยนะคะ โดยมีรายได้ต้นละไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท และหลังจากที่ได้มีข่าวประกาศออกไปว่าจะมีการเปิดให้กินลำไยคริสตัลฟรี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทำให้ลูกค้าและนักท่องเที่ยวนะคะ จากหลายพื้นที่พากันมาชมสวนลำไยคริสตัลและชิมกันสดๆ จากต้นกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ส่วนลูกค้าบางคนนะคะ เพิ่งเคยได้ทานเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกติดใจและซื้อกลับไปฝากครอบครัวหรือญาติพี่น้องด้วยนะคะ และทราบว่าหลังจากเดือนพฤษภาคมนี้ไปแล้วนะคะ ผลผลิตลำไยคริสตัลจากสวนป้าสายหยุด ก็จะถูกส่งไปขายในห้างขนาดใหญ่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ และในห้างค้าปลีกรายใหญ่ในจังหวัดตรังด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นผลไม้ที่ปลอดสารเคมี 100% และปลูกด้วยดินภูเขาไฟผสมปุ๋ยคอกนะคะ ทำให้ลูกใหญ่ ลูกดก หวานหอม สำหรับลำไยคริสตัลนะคะ มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ ได้แก่ ม่วงจัมโบ้ เขียวแอปเปิ้ล ม่วงไข่ไก่ และแดงบอร์เนียว รวมทั้งหมดมี 700 ต้นนะคะ โดยใช้เวลาปลูกประมาณ 2 ปีก็เริ่มเก็บผลผลิตได้นะคะ ในขณะเดียวกันก็มีต้นพันธุ์วางขายด้วยนะคะ โดยจะขายในราคาหลักสิบ แต่ถ้าต้นใหญ่นะคะ ก็จะขายไม่เกินต้นละ 100 บาท และจากการที่เปิดให้ลูกค้าและนักท่องเที่ยวเข้าชมสวนและกินฟรีนะคะ ป้าสายหยุดบอกว่าอยากคืนกำไรให้กับสังคม ด้วยการให้ทานฟรีและขายถูกกว่าครึ่ง ก่อนที่จะส่งขายในห้างขนาดใหญ่ที่รออยู่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดตามได้ทาง FB สายหยุดจันทร์สว่างนะคะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-476-3349 นะคะ หรือมาชมที่สวนได้นะคะ ที่หมู่ 1 ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนายง จังหวัดตรังค่ะ
สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำไยคริสตัลที่สวนของป้าสายหยุดกำลังออกลูกกำลังตัดลูกกันนะคะ เรามีทั้งหมด 700 ต้นที่ออกลูกอยู่ก็ประมาณสัก 400-500 ต้นนะคะ 400 กว่าต้น ก็เราก็เลยกำหนดเป็นกิจกรรมเด่นของสวนก็คือเปิดให้กินฟรี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภา ก็คือถ้าใครมาก็จะได้กินฟรีทุกท่านนะคะ แล้วแต่ท่านจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ส่วนราคาที่ขายเราก็มีขายเหมือนกันนะคะ ถ้าจะติดไม้ติดมือกลับไปบ้านไปฝากคนที่บ้าน ก็เราราคาเนี่ยโดยทั่วไปถ้าในออนไลน์เนี่ยกิโลนึงประมาณ 500 600 หรือ 400 แต่ของเราเราขายครึ่งหนึ่งของราคาที่เขาขายทั่วไป เพื่อเป็นการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระคนที่ไม่มีตังค์หรือเงินน้อยก็จะสามารถซื้อกินได้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ แล้วก็มาถึงก็กินฟรีนี่เทศกาลกินฟรีของลำไยคริสตัลสวนป้าสายหยุดจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ มาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
จุดเด่นของลำไยคริสตัลของเรามีอะไรบ้างมีกี่สายพันธุ์กี่สีคะ
ของเราที่นี่เราปลูกมา 3 ปีกว่าแล้วนะคะ เราเริ่มเก็บลูกมาตั้งแต่อายุได้ประมาณเกือบ2 ปี มี 3 สายพันธุ์ 4 สายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์แรกก็คือสีม่วงจัมโบ้นะคะ อันนี้ต้นนี้ก็สีม่วงจัมโบ้แต่ว่าอันนี้ลูกยังไม่สุกนะคะ ก็สีม่วงจัมโบ้แล้วก็สีม่วงไข่ไก่นะคะนี่คือลูกเล็กลงมาหน่อยนึงแต่ก็ใกล้เคียงกัน แล้วก็จะมีแดงโบเนียว แล้วก็จะมีเขียวแอปเปิลหรือเขียวไข่ไก่เหลืองไข่ไก่อะค่ะ อยู่ในโซนเดียวกัน แล้วยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้ เพราะว่ามันเพิ่งออกลูกนิดเดียวก็คือเขียวแอปเปิลนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ขนาดเท่าลูกแอปเปิลรสชาติอร่อย แต่ว่าปีนี้มันไม่ค่อยติดลูก เราก็เลยยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ แต่ว่าสำหรับที่เยอะก็คือ 700 ต้นเนี่ยก็มีนะสีม่วงจัมโบ้สีม่วงไข่ไก่ สีแดงโบเนียว แล้วก็สีเหลืองไข่ไก่อีกตัวหนึ่งนะคะ
ปลูกทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ให้ผลผลิตมากี่ปีแล้วคะปลูกใช้เวลาปลูกกี่ปีแล้วก็ให้ผลผลิต
โดยทั่วไป
ต่อปีเท่าไหร่คะ
นะคะลำไยคริสตัลตั้งแต่แรกปลูกจนถึงให้ผลผลิตเนี่ยโดยอายุสากลก็คือประมาณ 3 ปี แต่ที่นี่เราบอกเลยว่าเราดูแลด้วยสารอินทรีย์ก็คือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็เติมด้วยปุ๋ยไอแร่ภูเขาไฟนะคะ 2 ปีออกลูก แล้วก็เราตั้งเป้าหมายตอนแรกๆ ก็คือได้ทานก่อน แต่ว่าปีที่แล้วก็มีได้ขายบ้าง แล้วก็เปิดให้กินฟรีด้วย ส่วนปีนี้ผลผลิตเฉลี่ยออกมาประมาณต้นละประมาณ 20-30 กิโลต่อต้น อายุ 3 ปีกว่าเกือบ 4 ปี ทีนี้ราคาเราอยู่ที่ 200 กว่าบาท 250 บาทนะคะ นี่พูดตรงๆ จริงๆ ราคาไม่ใช่เท่านี้ แต่เราคิดพิเศษให้สำหรับลูกค้าหรือคนที่สนใจ เพราะฉะนั้นต่อต้นเนี่ย เราตั้งเป้าว่าอย่างน้อยต้นหนึ่งประมาณ 3,000 นี่เราได้นะคะ นี่คือเฉลี่ย ปีหนึ่งบางครั้งอาจจะเป็นถึงสองครั้ง บางครั้งก็ครั้งเดียว แต่เราโชคดีปีนี้มันออกลูกมาตั้งแต่เดือนเมษา พฤษภา แล้วข้ามไปมิถุนา น่าจะ แล้วกำลังออกดอกรุ่นใหม่มาอีกค่ะ มันอยู่ที่การดูแลเป็นหลักด้วย แต่ของเรายืนยันส่วนหนึ่งว่าเราไม่ใช้เคมี เราไม่ใช้สารเคมีใดๆ นอกจากว่าปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนั้นเลยค่ะ